สวัสดีครับนี่พี่แบงค์จาก ใจดีโปรเจค ดอท คอม นะครับ ในครั้งนี้ก็จะเป็นการอัดคลิปอย่างเร่งด่วนของพี่แบงค์นะครับ ถือว่าเป็นคลิปที่พี่แบงค์อัดในเวลางานแล้วก็เช้าที่สุดเลย นะครับ ก็เป็นเพราะว่าวัน นี้เนี่ยพี่เห็นนะครับมีคลิปหนึ่งที่หน้าตาของคลิปการสอนเนี่ย ค่อนข้างที่จะเหมือนและคล้ายกับของพี่แบงค์มากๆนะครับ มันเป็นคลิปของใคร แล้วก็เหมือนอย่างไรเรามาลองดูกันนะครับ คลิปตัวแรกๆที่พี่แบงค์สอนตั้งแต่ยังไม่ได้รวมเป็นบทเรียนเป็นบทอยู่ในหน้า ใจดีโปรเจค slash tutorial นะครับ ก็คือเป็นคลิป สอนทำการ์ตูนแอนิเมชันคนเดินนะครับ ซึ่งพี่แบงค์เนี่ยอัปโหลดเอาไว้ตั้งแต่ วันปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เดือนตุลานะครับ ก็หลังจากที่แบงค์ พี่แบงค์อัปเดตไปแล้วเนี่ย ก็ จะสังเกตได้ว่าพี่แบงค์ได้วาดตัวละครไว้ตัวหนึ่งนะครับ หัวก็จะล้านๆหน่อยนะครับ ใส่เสื้อสีเขียวกางเกงสีฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปของพี่แบงค์สังเกตหน้าไว้นะครับ อันนี้จะเป็นของพี่แบงค์ ใจดีโปรเจค นะครับ ต่อมาพี่แบงค์ได้เห็นคลิปของคนนี้ครับ อ่า สังเกตหน้าไว้นะครับ สังเกตหน้ากับชื่อไว้ อันนี้ก็คือของคนที่พี่แบงค์เห็นว่าค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับ คล้ายกันอย่างไรเรามาลองดูกัน หนึ่งก็คือหัวโล้นๆเหมือนกันครับ โดยหัวโล้นๆเนี่ยสีเหมือนกันเลยครับ แล้วก็เสื้อสีเขียวเหมือนกัน กางเกงสีฟ้ารองเท้าสีน้ำตาลเหมือนกันเลยครับ ซึ่งพี่แบงค์คิดว่าคนเราจะวาดภาพออกมาเหมือนกันเนี่ย หรือคล้ายกันค่อนข้างอาจจะมีโอกาสอะ แต่ว่าสีเหมือนกันเดี้ยขนาดทั้งชุดแบบนี้เนี่ย โอกาสค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็เท่าที่พี่แบงค์ลองดูบทเรียนที่เขาสอนนะครับ ในคลิปของเขาเนี่ย อ่า ก็คล้ายกับของพี่แบงค์เช่นกันนะครับ ซึ่งบทเรียนที่พี่แบงค์สอนเนี่ย ส่วนใหญ่พี่แบงค์จะไม่ได้ทำสคริปต์เอาไว้ โอกาสที่จะเหมือนกันมันมีบ้างครับ แต่ว่าถ้าเป็นรูป ต่างๆ ในการทำแอนิเมชันนะครับ เหมือนกันเนี่ยมันก็ ดูแปลกๆนะครับ อันนี้ก็สอนเรื่องจุดหมุน นะครับ ทำคนเดิน ก็คล้ายๆกันนะครับ ต่อมาครับ ถ้าเราสังเกตจนจบนะครับ ของคลิปของคนเดียวกันครับ เดี๋ยวพี่แบงค์จะเลื่อนลงมานะครับ ของสมปอง อะไรเนี่ย นะ ก็คลิปจะค่อนข้างเหมือนกัน อย่างเช่นฉากนี้ครับ พี่แบงค์มั่นใจว่าพี่แบงค์เป็นคนวาดเองนะครับ โอกาสที่จะเหมือนกันเนี่ยจะค่อนข้างยากนะครับ ชึบ อ่า อันนี้คือของพี่แบงค์ครับ เหมือนกันไหมครับ ถนนมาอยู่ตรงเส้นขอบพอดี แล้วก็มีป้ายรถเมล์เหมือนกันครับ ตัวละครใส่ชุดเหมือนกันเลย แต่ของพี่แบงค์หญ้าอาจจะมีเป็นหยักๆหน่อย เป็นหญ้า อันนี้ก็จะเรียบๆหน่อยนะครับ ตกใจเหมือนกันครับ เพราะว่าไม่นึกว่าผลงานการสอนหรือคลิปการสอนเนี่ยจะมีจะมีของเลียนแบบออกมาด้วยนะครับ ก็พูดตามตรงว่าการอัดครั้งนี้เนี่ยหลังจากพี่แบงค์ตกใจก็กดปุ่มอัดเลยครับ มีการดูคลิปของเขาล่วงหน้ามาก่อนบ้างนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับ มันอยู่ในสภาวะอึ้งๆ อ่า มันรู้สึกเหมือนโดนขโมยผลงานอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็รู้สึกเสียใจเหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร <laughs> ซึ่งเท่าที่พี่แบงค์ดูของของเว็บเนี่ยครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่แบงค์เปิดตัวต้นเว็บให้ฟังนะครับ ว่าเป็นเว็บอะไร
ครับ สวัสดีครับ พี่พี่พงษ์นะครับ จากเว็บ หนุกขับ ดอท ฟิก ดอท ที เอช นะครับ วันนี้เราก็จะมาใส่ฉากให้กับคนเดินนะครับ
อ่าดีแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าคลิปของเขาไม่มีการพูดถึงพี่แบงค์ ใจดีโปรเจค เลยครับ แล้วก็ไม่มีการขอบคุณกันด้วย ไม่มีการพูดถึงเว็บไซต์ของพี่แบงค์ด้วยนะครับ แต่ว่าเรื่องความรู้ แล้วก็ตัวภาพตัวการ์ตูนอะไรก็เอาไปเต็มๆครับ อืม จะพูดอย่างไรดีล่ะ <laughs> โอ้ย ก็พูดได้อย่างเดียวครับว่าเสียใจ อย่างไรพี่แบงค์อาจจะไปโพสต์เตือนของเขาไว้ในช่องคอมเมนต์เอาไว้นะครับว่าตอนนี้พี่แบงค์รู้แล้วนะครับ เดี๋ยวอย่างไรเราพี่แบงค์ลืมชื่อเว็บขอฟังอีกครั้งครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่พี่พงษ์นะครับ จากเว็บ หนุกขับ ดอท ฟิก ดอท ที เอช นะครับ
อ๋อ เป็นพี่พงษ์จากเว็บ นุขับ ดอท ฟิก ดอท จี เอส นะครับ ก็ตามที่พี่แบงค์ได้ยินในคลิปนะครับอธิบายไม่ถูกครับ จริงๆอยากจะมีในหัวมีเรื่องอยากจะพูดมากมาย แต่ว่ามันเหมือนมันอยู่ในสภาวะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งครับ ก็ <laughs> โอ้ยไปไม่เป็นเลยครับ <laughs> เป็นครั้งแรกที่เจอครับ สมัยก่อนพี่แบงค์จะเจอแต่ขโมยผลงานนะครับ ที่เป็นรูปเอาไปแปะในเว็บไซต์ ซึ่งพี่แบงค์ก็จะเข้าไปเตือนแล้วเขาก็จะนำออกให้นะครับ ก็เรื่องที่พี่แบงค์เคยขโมยผลงานก็มีบ่อยๆครับ จะสังเกตได้ว่าถ้า น้องๆเจอพี่ใน Thai Flash Dev นะครับ พี่ก็เคยโพสต์เรื่องของการโดนขโมยผลงานไปแปะใน website อื่นแหละ แต่ว่าไม่เคยโดนเลียนแบบคลิปการสอนนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรก อะไรทุกอย่างมันต้องมีครั้งแรกครับ ก็จะเป็นเหมือนเป็นการเตือนพี่แบงค์เองครับว่าคราวหลังเนี่ย ต้องคอยระมัดระวังขึ้น แต่จะระมัดระวังยังไงล่ะ <laughs> โอเค โอ้ย ไปไม่เป็นเลย เอายังไงดี เอาอย่างนี้ละกัน พี่แบงค์มี fanpage ครับ เพิ่งเปิดใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยล่ะ เพิ่งเปิดมาได้ประมาณไม่กี่วันนะครับ ก็เป็นเข้าไปที่ Facebook นะครับ ตรงช่องค้นหาเพื่อนพิมพ์ใจดี ใจดี น้องจะเห็นคำว่าใจดีโปรเจกต์นะครับ หรือจะพิมพ์เต็มๆใจดีโปรเจกต์เลยก็ได้นะครับ จะเห็นเป็นพื้นสีฟ้าๆตัวอักษรสีเหลืองคลิกเข้าไปได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น fanpage ที่พี่แบงค์เปิดขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็จะมีการรวบรวมบทเรียนนะครับ เข้าไปข้างในอย่างนี้เพื่อให้ดูกันง่ายๆนะครับ ว่ามีบทเรียนอะไรใหม่ๆขึ้นมาแล้วบ้าง แล้วก็ถ้ามีอะไรในใจนะครับ พี่แบงค์ก็อาจจะเข้าไประบายเพิ่มเติมใน fanpage นะครับ เพราะตอนนี้ยังนึกนึกรูปประโยคไม่ออกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพูดตามตอนนี้พูดได้อย่างเดียวคือสิมันมันสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นครับ <laughs> โอ้โห ไม่มีการพูดถึงพี่แบงค์เลย หัวจิตหัวใจทำด้วยอะไร <laughs> อ่ะเรามาดูอีกทีครับ ตัวละครเหมือนกันเลย อย่างไรเอางี้ดีกว่า ถ้าน้องๆนึกรูปประโยคได้ หรือพี่แบงค์ควรจะพูดอะไร รบกวนน้องๆมาโพสแทนพี่ได้ไหมครับ <laughs> ว่าพี่ควรจะพูดอะไรดีนะครับ อ่า ก็อย่างไรก็ขอขอบคุณน้องๆมากที่เสียสละมาดูคลิป อะไรก็ไม่รู้ของพี่แบงค์บ่นอยู่ได้ ก็ขอขอบคุณจริงๆครับ ก็อย่างไรรบกวนน้องๆด้วยนะครับ ว่าควรจะโพสต์อะไรดี อย่างไรก็นิดนึง ตอนนี้พี่แบงค์ยังนึกไม่ออกจริงครับ แค่จะพูดในคลิปพี่แบงค์ยังนึกไม่ออกเลยครับ ตัว ยู อาร์ แอล ของเขานะครับ ทั้งสามคลิปเนี่ย เดี๋ยวพี่แบงค์จะแปะเอาไว้ตรงใต้ description นะครับ ตรงเนี่ย ตรง show more หรือว่าบางคนจะเขียนว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ของคลิปของพี่แบงค์นะครับ ในคลิปเนี้ย คลิปที่พี่คลิปที่น้องดูอยู่เนี่ย สามารถคลิกแล้วก็พี่แบงค์จะแปะลิงก์ไว้ให้เลยนะครับ ก็รบกวนกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าพี่แบงค์นึกประโยคออกนะครับ เดี๋ยวพี่แบงค์ก็จะพิมพ์เอาไว้นะครับ แต่ตอนนี้นึกไม่ออกจริงๆครับ ต้องขอโทษด้วย โอ้ย ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ